อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยมาเห็นเรื่องสมาร์ทคอใช่รถนี่เนาะ
โดย
ไปได้อยู่ดีมีแห้งบ่
โดยอยู่ดีมีแฮง
อ๋อคืองามขึ้นบาทนี่เนาะมาบาทนี่คือเกี้ยงรูปร้อยแท้นี่ฮะโอ้ไปเฮ็ดหยังมาคืองามแท้ผมยังได้ผัวเลยบ่ <laughs> มีหยังนกกอไผ่อยู่บ่
ก็ไผมันอ๋อมันหยังก็ไผ
มีหยังนกกอไผ่ก็คือมีหยังก็มีแต่หน่อไม้เนาะ
อ๋อ
เสียกับข้าวกินแรงบ่
โดยจะกินแรงนี่นะ
เฮ็ดได้กินบักมี่นี่ถนนนี่
ต้มแล้วก็เฮ็ดลาบ
ลาบบักมี่
โดยเฮ็ดลาบมังมี
โอ้เฮ็ดไปนำเป็กเหล้าไปนำบ่ เฮ็ดไปนำกินเหล้าไปนำบ่
มา มาลาวก็บ่ฮู้เฮ็ดเวียกหั้นละ
รู้จักบ่
บ่รู้จัก
รู้จักบ่
บ่รู้จักบ่ ผู
บาบุญบ้าน้ป่าเด้
มื้อไปชวัดหั้นเด้
อ่า
มันบ่เป็นเรียนนำกัน
แม่น บ่
บ่
เอายาวพุ่นน่ะ
บ่ยาวนะ
ฝากกันมาห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องตกอยู่อ่าสามแสนซาวแต่บุญให้สามแสนห้าเลยเนาะ
โดยโดย
เงินมาบุญสามสิบพันเนาะ
ขอบใจหลาย
โดยสู้ๆต่อไป
ๆ โดยสู้ๆ
เนาะ ทางน้องใบก่อนฮะน้องใบขนมเด้อเอาไปให้ทางน้องๆกินเด้ออ่าของมาบุญเอาให้เด้อแล้วก็หน่อไม้นี่มาบุญซื้อมาทั้งผมแม่นซื้อดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทั้งน้องอ่าน้องพิมพ์เนาะเพิ่นเอาให้มาบุญมาสองถุงพี่น้องเอ้ยน้องพิมพ์ที่ว่าเป็นร้านของน้องตุลนั่นแหละเนาะเพิ่นเอาให้บุญสองถุงให้ทั้งน้องใบให้ทั้งน้าสาวเจ้าแกงให้กินเด้อเอาเอาไว้ลูกละป้าทุโธพี่น้องเอ้ยแสงตะเวนเหลืองเหลื่อมคือสิลับขอบฟ้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ในเวลาค่อยค่ำลงแลงตอนนี้ก็ห้าโมงแลงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพิ่นกันเบิดสุขูสุคนเด้อพี่น้องเด้อพบพบเจอกันอีกแล้วครับบ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาพบพ่อพบเจอมันนี่กะเนาะมาหาทางอ่าครอบครัวเอ้ยลำยองท้องสมพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยลำยองอารมณ์ดีว่าซั่นเนาะเป็กปะได้นี่อ่าถือว่าสมาร์ทข้อปะได้นี่ยิ้มหัวเปื่อยเปื่อยเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้จักแม่นประเทศอิหยังอยู่อีลูกขั้วอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะไปหับไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ก็ก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ ทาง FC จากฝั่งไทยเด้อ FC ใจดี FC ทาง อ่าเอื้อยลำยอง อ่าเพราะว่าเพิ่นว่าอยากให้มาบุญนี่เนาะ มามอบเงินอีกแล้วพี่น้องให้ทางเอื้อลำยองพอได้ได้เป็กแต่ละมื้อละมื้อเนาะ <laughs> ขอขอโทษเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอได้ให้เพิ่นอ่าซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ อ่าภายในครอบครัวเพิ่นนั่นแหละเพราะว่าทางเอื้อลำยองก็ FC เพิ่นมักเนาะ อ่าเพิ่นกตัญญูเนาะ กับแม่เลี้ยงดูแม่มาตลอดพี่น้องเอ้ย แม่ก็เฒ่าแล้วเนาะแขวก็จนบ่มีแล้วแม่เพิ่นก็ได้เนาะเอาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะไปหับไปชมกับเอื้อลำยองนำกันเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้เนาะไปหับไปชมพี่น้องเอ้ยกับเอื้อลำยองเนาะ โอ้ เฮ็ดหยังอยู่เด้เอื้อลำยอง
อาจจะพามังมีต้มใช่ไหม
ฮะ
พามังมี
โอ้ขออนุญาตหนีไมค์เด้อ
โดย
อ่าเอาสบายดี
สบายดี
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยมาเห็นเรื่องสมาร์ทคอใช่รถนี่เนาะ
โดย
ไปได้อยู่ดีมีแห้งบ่
โดยอยู่ดีมีแฮง
คืองามขึ้นบาทนี่เนาะมาบาทนี่ คือเกี้ยงรูปร้อยแท้นี่ฮะ โอ้ไปเฮ็ดหยังมาคืองามแท้ ผมอยากได้ผัวเลยบ่ <laughs> ฮะ โอ้ยบ่ได้ไปเฮ็ดหยังมาบ่ได้ทาครีมหยังบ่
ท่าแหละ
อ่าได้ครีมหน้าขาว อยากสวยจะงามละบาดนี้พี่น้องเอ้ยมีหยังเนาะในกอไผ่เนาะ ฮะ มีหยังในกอไผ่บ่นี่
มันยัง มันยัง
มีหยังในกอไผ่อยู่บ่
ก็ไผมันอ๋อ มันหยังก็ไผ <laughs>
มีหยังในกอไผ่ก็คือมีหยังก็มีแต่หน่อไม้เนาะ
อ๋อ
<laughs> เลยอ่ากำลังสิเฮ็ดหยังนี่เอื้อย
กำลังสิพามังมีนี่แหละหาจะตบ
พามีต้ม
โดย
แก้มบ่ ฮะ
แก้มใช้เหล้า
แก้มใส่เหล้า <laughs> โอ้โหตู้แม่ตู้แม่กะพี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังหิวน้ำ หิวน้ำรดผักบ่
โดยฮด โดยฮดฮดผักนั่นแหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ากำลังสิพามีกับแก้มเหล้าขาว
โดย
ขอโทษพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า เสียกับข้าวกินแลงบ่
โดยจะกินแรงนี่แหละ
อืมเฮ็ดได้กินบักมี่นี่ ถนนนี่
ต้มแล้วก็เฮ็ดลาบ
ลาบบักมี่
โดยเฮ็ดลาบมังมี
โอ้ พี่น้องเอ้ยเมนูลาบบักมี่
บ่มีหนูมีแต่
ฮะ
<laughs> มีแต่หาจะเฮ็ดลาบ
อ่า
อันนั้นมังมีนี่แหละ
บ่บ่แม่นหนูใด
บ่แม่นหนู
อาหารอาหารก็คือเมนู
แม่นแหละ
เมนูน่ะคือเอิ้นว่าเมนูอาหาร
แม่นแหละ
ก็คือว่าบ่นว่าใช้ภาษาเมนูอาหารก็คืออาหารกินแลงก็คือบักมี่เนาะลาบบักมี่
โดย โด ย
อ่าเข้าใจว่าบุญเอาหนูเนาะบ่แม่นหนูเด้อ
โดย
อืมหนูนี่คือสิบ่มีไผไปหาเด้เนาะ
โอ้
ไปหาเป็นอยู่บ่เจ้าก็
บ่เป็นน่ะ
อืม โดยโดย <laughs> อ้าโธ่ มาแต่ไร่แต่สวนแล้วบ่ไปอยู่บ่
มาแต่เฮ็ดเวียกจีนเฮ็ดงานหั่นแหละ
อ๋อมาแต่เฮ็ดงาน
โดย
โอ้เฮ็ดงานจีนบ่
แม่น
ไม่บิ๊กน่ะบ่
แม่น
เฮ็ดหยังตอนนี้ไม่บิ๊ก
เข้าใช้ผู้ใช่น่ะ
อ๋อช่วงฤดูใส่ปุ๋ย
โดย
ใส่ปุ๋ยต้นบิ๊กเนาะ
แม่นน่ะ
อ๋อเฮ็ดไปนำเป๊กเหล้าไปนำบ่
<laughs>
เฮ็ดไปนำกินเหล้าไปนำบ่
มา เมาเหล้าก็บ่ฮู้เฮ็ดเวียกหั่นละ
<laughs> ฮ่าสมาคอตลอดพี่น้องเลยเนาะเออเนาะโดยโดย หามามื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามมื้อคือเก่าเด้อบ่ได้ขึ้นมาก็แต่โดนแหละ
โดย โดยโดย
ตั้งแต่เจ้าเอาบ่งให้ทางบ่าวจันทร์พู้นเนาะ
โดย
แม่นบ่บ่ได้ไปหาบ่งบ่ซะ บ่มีบ่
มันอยากไปหาบอก <laughs> เอาหมดเลยเด้
บ่งดักแด้บ่งนะ เบิดแล้วเบิดฤดูแล้วบ่
อือ หมดฤดูเลย
เออเพิ่นเอิ้นหยังซะที่ว่าเจ้าให้บ่าวจันทร์มื้อน่ะ
มันอยากเขาเอิ้นมา เออเฮานี่เอิ้น
เออเจ้าเอิ้นหยัง
ดักแด้
ดักแด้
อือ
บ่แม่นดักแด้เด้เออบ่งเออ
บุ้งอันนี้บ่
บ่งนี่แม่งบ่งเด้
อ๋อ
แม่งบ่งเด้
มันสิเคยกินหั่นน่ะ
บ่แซ่บ
แซ่บ
ไปนำกินบ่งจักหน้าใสนี่บ่
<laughs>
<laughs> โอ้ลองสมาร์ทคอคักให้มาเบิ่งเบิ่งฮะ อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย เป็นความเคยชินเนาะที่ว่าเอื้อลำยองสมาร์ทคอตลอดเนาะ
โดย โดยโดย
อืมเพราะว่า FC หลายคนโอ้ยสมาร์ทคอบ่ได้นี่คือสิคอแห้งแล้วเนาะว่ะ
<laughs> สมัดคอและดีใจเห็นบ่บุญ
<laughs> อ๋อดีใจเนาะ
โดย
อืมจะได้บ่ได้ฝันเห็นกันบ่บัดนี้
บ่
อ๋อ
มีแต่พันเห็นเมื่อแต่มุกนั่นล่ะ
เออฝันเห็นแต่ไปมุกมื้อนั้นเนาะ
โดย
ก็เลยฝันเห็นพี่น้องเอ้ย
แต่บ่ได้พะพันเห็นแต่ใจยังกินฮอดนั่นแหละ
อาโดยโดยโดยคิดฮอดคือกันเด้อ
<laughs> โดย
อ่าเป็นกำลังใจให้เนาะ
โดยโดย
อืมไปเฮ็ดงานจีนได้มื้อเท่าใด
มื้อละแสนหนึ่ง
อ๋อมื้อละแสนหนึ่ง
โดย
เบิดมื้อเลยไปจักไปจักโมง
หมดมื้อ ไปแต่หกโมงเมื่อคันว่า
อ๋อ
ออกแรงงานสิบสองโมงเขาเมื่อสี่โมง
อืมโดยโดยใช้เอาแม่เฒ่าเพิ่น
<laughs>
ไปเบิ่งสวนผักเพิ่นเบิ่งเพิ่นหิวน้ำแข็งแรงอีหลีนี่ไปๆเอื้อลำยองพาไปเบิ่งแหน่สวนผักสวนหญ้าเจ้าหั้น อืม
แม่ค่อยได้เฮ็ด
ป๊า
นี่ได้
ดโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ชวนผักชวนหญ้า
ว่า ตาย
แม่นแหละ
อ่าทางตู้แม่สบายดี
อือ
โอ้รดผัก
กิ บาร์กา
เออบ้านบ้านชวนบ่
อ้าว <laughs>
บ้านเนาะเออโอ้ยใช้มาเบิ่งคือว่าเออลำยอง
<chuckles>
โอ้นี่บ่สวนผักนะโอ
นี่แหละ <chuckles> อันนี้ก็มักเพชรนั่นแหละเขากาเอา
้ พี่ มักเพชร เขากล้าเอาเนาะ
โดย
อ่าสวนผักแคมทางพี่น้องเอ้ยโอ้น้ำมักทั่วบ่
มักทั่ว
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะมักทั่วมักแตงมักแตงบ่มีเนาะ
แม่น
โดย <laughs> อ่าโธ่มื้อแลงคือคืออาหารมื้อแลงนี่คือลาบบักมี่เนาะ
<chuckles> แม่นน่ะ
ลาบคือเฮาลาบซี้นนี่บ่
แม่น
ใส่ข้าวคั่วคือกันบ่
<chuckles>
โอ้ยลาบแซ่บๆเผ็ดๆเปรี้ยวๆเนาะ
แม่นแหละ แม่น
ยินเราขาวมาบัดนี้
<chuckles>
<coughs> แซ่บบ่หยังอ้าโธ่
แซ่บคือไก่นั่นแหละ <chuckles>
แซ่บคือไก่
โดย
คือซี้นไก่เลยบ่
<chuckles> แม่นแหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ากินตามการจำเป็นนี่แหละบ่มีไผหากินหาอยู่
อืม อืมปิดบักมี่หันมาเฮ็ดกินเนาะ
โดยบางมีเฮาก็ขอนำเขานะ
ถ้าว่า อืมของมีกินนำเพิ่น
โดย
เพราะว่าไปก็บ่ได้ไปหาเนาะ
แม่นแหละ
ไปเฮ็ดเวียกก็มีคนไปหาเนาะบ่มีเสาหลักบ่มีผู้ชายเนาะ
โดยโดย แม่น
ผู้ชายบ่มีพี่น้องเอ้ยทางลำเอือลำยองเพิ่นก็มีแต่ผู้หญิงผู้ชายพ่อแม่อยู่ในนี้เลยเนาะ
โดย
เลี้ยงลูกตามลำพัง
โดยโดย
อืมคิดอยู่บ่จะได้ผัวใหม่
<chuckles>
ฮะ
จักแหละ
ถ้ามีคนมามักนี่สิลมเบิ่งมักบ่
จักแหละ
มีถ้ามีคนมาเอานี่จะเอาบ่อยากได้อยู่บ่ผัว
จักบ่รู้จัก <chuckles>
บ่รู้จักว่ะ เออความในใจเจ้านี่อยากได้บ่ผัวยังมีอยู่บ่
กันว่าเฮาคิดคิดไปคิดมาเฮาก็ลูกเฮาก็ใหญ่แล้วเด้
อืม
เฮาว่าคิดว่าโอ้อยู่ผู้เดียวก็แล้ว
ลูกก็ใหญ่แล้วเนาะ
โดย
อย่างน้อยบางเทื่อว่าลูกเขายังน้อยยังว่าอยากมีคนมาเลี้ยงซอยเนาะลูกอะเนาะ
โดย
อ่าอันนี้ลูกก็ใหญ่เป็นสาวแล้วซอยพ่อซอยเออซอยแม่ได้แล้วเนาะ
โดย
เออคิดบ่อยากเอาเนาะอยากอยู่คนเดียวดีกว่าสบายใจบ่
โดยสบายใจเลยตามลำพังเลย <chuckles> ไปจัง
เออ ตามลำพัง อยากยามใดก็แปลกยามนั้น <coughs> โลดเนาะ <laughs> เออญาติพี่น้องเอ้ยโอ้ย
<chuckles> แนวมันอยากไปก็ไปแหละ
อืมอยากไปไสก็ไปบ่ได้ซ้อเนาะ
โดยแม่นแหละ
เออลูกก็ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยอืมเอาเอาเอาซะเนาะอยู่ดีมีแรงกันเบิดสุผู้สุคนเนาะทั้งน้องสมใจแม่น้องสมใจก็เซาแล้วบ่เด้เนาะ
โดย
ใช้พาบุญไปเบิ่งเพิ่นเบิ่งหะเนาะ
ไป
อ่ากระเทินได้มาเยี่ยมเอื้อลำยองก็เยี่ยมทั้งแม่สมใจเพิ่นเลยซะเป็นใดทั้งอ่าทั้งแข้งทั้งขาเซาแล้วบ่ฮะ
โดยโดย มันสิเช้าแบบนี้แหละ
เซาแล้วบ่
เช้าแล้ว
เซาแล้วบ่เอ
มันสิแนบโลกนั่นน่ะนี่ยัง
อ น้องใบสบายดีเออใช่เอ้ยอาบน้ำอยู่เทิงเลยบ่นี่
ยัง
ใช้เช้าแล้วบ่
เสา
เช้าแล้ว
เรือเช้าเช้าหนูเดียว
อืมแห้งเบิดแล้วบ่บาดแผล
โดยฮะ
โอ้เกลี้ยงก้อยเนาะบาดนี้เนาะ
มันปักเอานั่นเอง
หน้าตางามอีกบาดนี้บ่ไปเห็นหยังมาสองเอ้ยน้องคืองามกันสองคนเลยนี่บ่
<chuckles>
โอ้
งามแหละเขาแป้งใหม่
เขาแป้งไหมโอ้ยเอากระแป้งไหมใช้
<chuckles> ทาครีมแล้วทากระแป้งให้มัน
เออ
<chuckles> ให้มันงามๆ
อ่า
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะได้หยังเด้พากันกินแลงมื้อนี้แม่น้องสมใจ
จะกินอย่างเด็กกินผักเออ
กินผัก
แม่นน่ะ
เอ่อทั้งน้องบิ๊กเด้อซะเช้าแล้วบ่ขากะ
ยัง
ยังอยู่น้องบิ๊กนี่เนาะ
เออ
ใช้ยาตลอดอยู่บ่
ใช้ยาแล้วก็หบ
โอ้ยแม่เศร้าบัดลูกเป็นบาดนี่
ยานะ
แม่
เฮ้มันคัก
มันออกนองตลอด
ออกน้องตลอดอีก
อ่า
ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเด่น
นี่เห็น
โอ
เฮาก็เย็บกระช่องเทื่อเลยไปห้องหมอนี่ยังบ่ดี
้ ออกอีกแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ มันโป่งมาอีกแล้ว
แม่นน่ะเบิ่ง
อืม
ปาดตัวนี้ดีตัวนี้เนาะ
มันดี แม่นแหละ
ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย
มันสิปงใหม่อีก
อืมโป่งออกมานอกผีเป็นเนื้อบ่น่ะเป็นซีนบ่น่ะ
แม่นแหละ
เป็นชีนั่นแหละ
โอ้ซีนโป่งมาอีกแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ตาย เจ็บบ่
โดย
ย่างนี่เจ็บเนาะ ล้างบาดล้างแผลให้ลูกตลอดอยู่บ่
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
กินยาตลอดเลยเพิ่นจือ
กินยาไป
ยังบ่เซาซ้ำเฮาก็
เออเปลี่ยนกันเป็นเลยเด้บาดนี้เนาะ
อืม
แม่เศร้ากับ ลูกเพิ่นออกตลอดนำน้องกันเนาะ
แม่น
ตายพี่น้องเอ้ย
ไปเยี่ยมอยู่ห้องหมอก็ช่องเทื่อนั่นแหละเฮาไปอืมเฮาพาไป
แม่นบ่ อืม
ยังบ่เช้าซ้ำมันก็ดีเขาท่านหมอปาดปาดแล้วก็เย็บดีแล้วมันมันโป่งใหม่อีก
อืม
แบบนี้แหละ
ตายพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยโดยโดยโดยเอาจะได้สู้ๆเด้อเนาะเอามาแวะเยี่ยมยามเบิ่งก่อนเนาะ ก็บ่ได้มีหยังมาฝากซ้ำบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้เดี๋ยวจักหน่อยให้น้องใบไปเอาขนมอยู่รถก็ได้เนาะมีขนมเอาเอาจะเอาให้อยู่ อ่า โดยโดยโดยอืมเนาะ ทางหลวงปู่มันก็ส่งมาหาอยู่บ่
โอ้
ปู่ ปู่มันส่งมาหาอยู่บ่ปู่
โดย
เออโดยโดยพี่ทางพากระจาดมันก็เฮ็ดใหม่บ่แล้วเนาะ
โดย
เฮือนเฮ็ดเฮือนใหม่นะนี่เนาะ
เธอเห็นไหมแหละ
เฮ็ดใหม่บ่เลยนี่พี่น้องเอ้ย พี่ อ่าเปลี่ยนข้างขึ้นบัดนี้เนาะ
เปลี่ยนใหม่อีก
ถึกแล้วนี่มาขึ้นอยู่นี่เนาะ ถึกแล้วเนาะเอื้อลำยองเนาะ
โดย
มาแล้วขึ้นนี่โลดนี่กว่าเกี่ยวไอ้พุ่นเนาะ ไผเฮ็ดให้นี่ บ่ ผู้ใดเฮ็ดเฮือนให้
<laughs> นี่บ่
พ่อนางดอน
พอนางดอนนั่นแหละมาเฮ็ด
อ่าเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะ
พอนางดอนแล้วก็อยู่บ้านเฮานี่ สองคนเพิ่นเฮ็ด
เลย
ว่าบ่าวยาวนี่บ่
เออฮะ
บ่าวยาวนี่
บ่บ่บุญ
บ่บุญคือกัน
อ้าย อ้ายของเบาเหยา
อ๋อ
บ่จักแล้วบ่ บ่จักบ่
เออ บ่รู้จัก
บ่จักบ่
บ่รู้จักบ่ โอ
บ่บุญบ้านป่าเด้
้ มื้อไปชวัดนั่นเด้
อ่า
มันบ่ ไปเล่นนำกัน
แม่น บ่
บ่ยาว
บ่
เบาเหยาพุ่นน่ะ
บ่ยาวนี่ อ๋อ
อันนี้อ้ายของเรานี่กับเบาจันหั่น
เออ
อืม โดยโดยโอเคจ้ะปิดแผลล้างแผลเด้อ
โดย
โอ้ยพี่น้องเนาะเบิดลูกแล้วแม่เบิดแม่แล้วลูกบาดนี้ใช้ซะทั้งเอื้อลำยองเฮามาพี่บาดนี้อ่าโธ่อยากสิว่าจั่งใดเนาะครอบครัวน้องสมใจคุณแม่เพิ่นนี่เนาะเออเจ้าเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ก็ให้ทั้งแม่น้องสมใจนำบ่
แม่นน่ะปันกันกินหั่น
เจ้าเฮ็ดแล้วก็เจ้าเป็นคนแบ่งเนาะ
โดย
อ๋อผลงานนี่เจ้าดูแลเบิดเนาะ
แม่นแหละ
สองเรือนนี่
โดยเพิ่นว่าคันเพิ่นมีอาหารคันอาหารการกินแหละคันหลายเขาปันให้เฮาแบบนี้แหละ
ทั้ง อืมยกตัวอย่างคือยูทูบเบอร์เนาะ
โดย
ช่อง YouTube เพิ่นมาเนาะ
โดยโดย
สายบุญมาว่าง่ายซะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ให้แม่น้องสมใจแม่น้องสมใจก็แบ่งให้เจ้านำแหน่
โดย โดย
อ่าส่วนหลายแล้วก็เพิ่นมาหาแต่แม่น้องสมใจเนาะ
โดย
บ่ได้มาเยี่ยมทางเอื้อลำยองเนาะ
โดย
อ่าถ้าว่าเพิ่นก็มีแต่กับข้าวกับน้ำนี่แหละแบ่งให้เนาะ
โดย
เอื้อยน้องเนาะฮักแพงกันบ่ถิ้มกันเนาะ
โดยโดย
เลี้ยงทั้งแม่เลี้ยงทั้งเอื้อยเจ้าเนาะ
โดย โดย
อ่าเมื่อยามใดก็เป๊กยามนั้นเนาะ
โดย
เพิ่นอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ยดีแล้วเนาะอยู่ผู้เดียวได้ก็ดีดีได้
โดย
เนาะถ้าว่ามีผัวมานี่มันก็สิอีกแบบหนึ่งเนาะ
แม่นน่ะ
เจ้าก็สิบ่แบบนี้นี่บ่บ่งามแบบนี้นี่
ก็เบิ่งคือว่า
ฮะ
บ่แม่นตาแม่อาเกบ่แม่นคนอีกแล้ว
อาบ่เห็นเพิ่นแรกๆก็เป็นทุกข์แรงนะพี่น้องเอ้ยเนาะตอนข้อยเห็นเจ้าแรกๆตอนเจ้าไปอ่าเฮ็ดเอามันเนาะ
แม่น
ขุดอ่าตัดมันต้นเนาะใส่กระสอบเด้
โดยโดย
จื่อข้อยได้บ่ข้อยมาเห็นเจ้าอยู่นี่ตอนฝนตกบ่
โอ้โอ้
เออข้อยมาหานี่ข้อยหาแม่น้องสมใจแล้วมาเห็นเจ้าเนาะ
แม่นแหละ โดย
เออก็เลยว่าเป็นน้องของแม่น้องสมใจเนาะเป็นน้าสาวเนาะ
โดยโดย โดย
อืมหน่อยเอาบุญมามื้อนี้ก็มีทาง เอฟ ซี
โดย
ผู้เก่าผู้เดิม
โดยโดย
อ่ารอบก่อนเพิ่นฝากมาให้เจ้าหกร้อยบาท
โดย
รอบนี้เพิ่นฝากมาให้ห้าร้อยบาท
โดยโดยขอบใจนะ
เด้อ เอออาบุญก็สิเอาเงินมาให้เจ้าเนาะ
โดยโดย
เออเดี๋ยวบุญเบิ่งเงินให้ทางเอื้อลำยองเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ออืมเนาะโอ้ว่ามื้อนี้ได้เงินแสนหนึ่งบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
<laughs> แม่น
อืมเพิ่นมารับซุมื้ออยู่บ่ไปเฮ็ดเวียก
มือก็คันว่าเต็มหมดหมู่ไปก็บ่มือก็ไปมือบ่ไปหั้นนะ
รถเพิ่นมารับบ่
โดย
เออ
รถเพิ่นมารับแล้วคันว่านี่เด้รถวิโก้ชำรถเจ้านี่
โอ้รถวิโก้มารับเลย
โดยว่าเต็มหมดหมู่ไปแล้วก็บ่มีแล้วบ่มีบ่อนนั่งหั้นนะ
อืม อืม โดย
เฮาก็ชามมื้อนี่แหละไปเฮ็ดงานเวียก <laughs> จีนนี่แหละ
อืม โดย
โดยโดย
อาสามมื้อนี่เนาะ
โดยชามมื้อนี่แหละ
อืมข้าวน้ำซ้ำปลาเด้พอได้กินอยู่บ่
โดยย่างแหละ
ซื้อไปเฮ็ดเวียกก็ไปซื้อข้าวมากินเนาะ
โดยโดย
ดีแล้วมีเวียกเฮ็ดเนาะ
โดย
สุขภาพเจ้ายังแข็งแรงดีอยู่
<laughs> กันว่าแดดบ่แข็งแรงหั้นแหละเฮาจะตาย
เนาะ
โดย
มันแดดอะเนาะ
โดยเฮาย้านว่าหมดข้าวเฮานี่ย้านบ่มีเงินย้านฝนตกอีก
เออ อืม โดย
หั้นนะแล้วก็เฮาหายามตอนแดดนี่แหละ
อืม
เข้าไป
โดยเราบ้องเท่าไรเรา
<laughs>
ฮะ
ลาว
ฮะ
ลาวจักและบ่บุญว่า
เอ้าบ่ฮู้บ่ <laughs> เอ้ยเนาะเฮาหยอกเด้อพี่น้องเอ้ยคิดว่าบ่ฮู้ดอก
โดยโดย
คิดว่าเป๊กตลอดบ่ได้เป๊กเนาะ
<laughs> มือก็แปลกๆมือก็บ่แปลกบ่แปลกอะไร
<laughs> อ้าวเนาะ
<coughs> มีงาน <laughs>
อ่านพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเอาซะเนาะมีทางพี่ใจดีจากอ่าฝั่งไทยเด้อเพิ่นได้ฝากเงินมานำมาบุญให้มาเป็นสะพานบุญให้
โดย โดย โดย
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเอื้อลำยองเด้อ
โดยขอบใจ
อ่าฝากเงินมาห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องตกอยู่อ่าสามแสนซาวแต่บุญให้สามแสนห้าเลยเนาะ
โดยโดย
เงินมาบุญสามสิบพันเนาะ
ขอบใจหลาย
โดยสู้ๆต่อไป
ๆ โดยสู้ๆ
เนาะ อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจากพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ให้ทางเอื้อลำยองเนาะฝากขอบคุญขอบคุณ
โอ้ย
อ่าพี่ใจดีจากฝั่งไทยแน่ที่คิดเห็นอ่าเจ้าเด้อเพิ่นฝากขึ้นมาเป็นกำลังใจให้เจ้านี่แหละเนาะฝากขอบคุญขอบคุณเพิ่นแน่ขอบใจเพิ่นเนาะเอออวยพรอวยชัยกับเพิ่นเนาะเออ
โดยโดย โดย โดยโดย ฮู้บ่
เอาลองเว้าเบิ่ง
<laughs> เฮายังบ่ทันใจและไปเรียนกับท้าวเวสไปตลอดเลย
บ่ไปเรียนบ่
โดย เฮาจะเรียนท้าวเวสหั้นแหละฮู้พักผ่อนหั้นน่ะ
อืม ฮู้คำอวยพรนะ
โดย
อ๋อเจ้าลองเว้าก่อนแล้วบ่าวบุญสิบอกกำลัง
โดย
อ่า
ขอบใจท่านผู้ใหญ่ใจดี และขอบใจ
อ่าอ่าขอบใจทั้งอ่าผู้ใหญ่ใจดี
ขอบใจท่านผู้ใหญ่ใจดี
เอฟ ซี จากฝั่งไทย
เอฟ ซี ทางพัง
ฝั่งไทย
ทางไทย
โดยที่ฝากขึ้นมาให้ข้อย
มาพากเงินมาให้คอย
โดยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
และ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดยขอบมุก
ให้สุข
โดยขอบมุกขอบใจหลาย
ขอบ
ขอบมุกขอบใจหลาย
ขอบอกขอบใจหลายๆ
โดยให้ทั้งเพิ่นจงมีแต่ความสุข
ให้เพิ่น
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
หน้าที่การงาน
หน้าที่การงาน
ก็ให้ดีขึ้นขึ้นไป
ให้ดีขึ้นไป
โดยเนาะ
สาธุ
สาธุ
อยู่ดีมีแฮง
โดยอ่าจะได้ก็สู้ๆเด้อ
โดย
อ่าโอ้ยอวยพรจนเหงื่อแตกเลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย
ใจ <laughs> ขอบใจบ่าวบุญสถานบุญให้
โดย
ลำยองนั่นแหละขอบใจหลายๆ
โดย ขอบใจคือกันเนาะ
โดย
เอาซะขนม
มาเลี้ยงสุขภาพ
เออมาเลี้ยงสุขภาพพี่น้องเอ้ยโอ้ยอันนี้อาหารมื้อแลงเพิ่นนี่เนาะ
<laughs> โดยโดย
สาธุพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดยไปชาบุญเมื่อป้าก่อนได้บัดนี้เด้อ
โดยขอบใจหลายๆ
อยู่ดีมีแฮงโอกาสหน้าพ้อกันใหม่
โดย
สู้ๆ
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 <laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ยโอเคโอเคเมื่อก่อนเนาะสบายดี
สบายด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ี ขอบใจหลายๆ
โดย
บุญเมื่อเอาเมื่อกิน
แม่ยังก็
น้องมี
ให้ออกมีมาบุญ
โดย
เอามากิน
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยยาดอกยาดอกบ่เอากะยา
อย่าบอก
อ่าบ่เอากะยา
จะให้ทองยาก
บ่เป็นหยัง ฮะ
ไปหาทองยากนั่นแหละใส่ให้บ่บุญ
บ่บ่บ่เอาหาไว้กินซะเจ้าน่ะเนาะ
โดยขอบใจ
ถ้ามันสุกสิกินอยู่ <laughs> โดยโดยโดยอ่าโอเคเมื่อก่อนบ๊ายบายสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้สู้ๆโดย
ขอบใจหลายๆเด้อ โดยบ๊ายบาย โดยขอบใจหลายๆบ่บุญ
อ่าโดยโดยใช้น้องนะ น้องใบมาเอาขนมน้ำบาไว้ อ่าพี่น้องเลยเนาะ เออลำยอง สองใจ <laughs> บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อใจเดียวเพิ่นว่าเนาะยังเป็นโสดอยู่ตลอดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่เอาแล้วเพราะว่าลูกเพิ่นก็ใหญ่แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ยโดยเดี๋ยวเอาขนมไปทางน้องใบก่อน อ่ะน้องใบขนมเด้อเอาไปให้ทาง น้องๆกินเด้อ อ่าของบ่บุญเอาให้เด้อแล้วก็หน่อไม้นี่บ่บุญซื้อมาทางบ่แม่นซื้อดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางน้อง อ่าน้องพิมพ์เนาะเพิ่นเอาให้มาบุญมาสองถุงพี่น้องเอ้ยน้องพิมพ์ที่ว่าเป็นร้านของน้องตุลนั่นแหละเนาะเพิ่นเอาให้บุญสองถุงให้ทั้ง น้องใบให้ทั้งน้าสาวเจ้าแกงให้กินเด้อ เอาเอาไว้ลูกละ เอ้ยเอาไปแกงกินเด้อเห็นเพิ่นบ่มีแนวกินเนาะ โดยไปโอเคสบายดีบ๊ายบายระวังรถเด้อข้ามทางเด้อโดยโอเคสาวบุญสิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเดินทางก่อนบัดนี้เนาะผู้ อ่าค่ำแล้วหาพัก ก่อนพักก่อนเช้าก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นมื้อเทื่อก็สิได้เดินทางกลับแล้วเนาะจังนั้นก็ขอขอบคุณเด้อทาง FC อ่าจากฝั่งไทยเด้อสิพี่ใจดีจะให้เงินบาบุญนะมามอบให้เอื้อลำยองโอ้ยแกงหน่อไม้เด้อ อ่าเพิ่นสิแกงหน่อไม้ละบัดนี้พี่น้องก็มีหน่อไม้กินละว้าผมมาแต่เฮ็ดเวียกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยพวกโอ้โธ่ อันนี้แม่นมาแต่เฮ็ดเวียกจีนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อ้าโธ่เต็มคันรถจนเหลือรถพี่น้องเอ้ย อ่าพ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 าอันตรายอยู่เลยเนี่ยขึ้นได้เนาะเต็มรถเลย โดยไปพี่น้องขออนุญาตเดินทางก่อนเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุขคนเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจตลอดมาเนาะ โดยไปไปไปพี่น้องไป คลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ